เรื่องผิวขาวนะคะ เว็บก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพูดกันเลยแล้วกัน เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเว็บอะขาวเพราะฉีดฉีดรกแกะนะคะ แต่ว่าเว็บก็แสวงหา พวกโลชั่นพวกครีมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับเอ่อรกแกะพวกเอ่อกูต้าพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นแบบทานะคะ เพราะอะไรเพราะว่าแบบทาเนี่ยมันคือมันปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ที่เว็บฉีดรกแกะมันก็ปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใช่กลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวขาวนะคะ ก็เลยสรรหาแบบทานะคะ ก็เลยไปเจอนี่เลยค่ะ แบรนด์ Mark two in one BYSORA นะคะ เป็นรกแกะแล้วก็กูต้าผสมกันนะคะเบลก็เลยสั่งมาเลยลองใช้สามกระปุก อันนี้เป็นเริ่มกระปุกที่สามแล้วนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ พอเจ้าของแบรนด์รู้ว่าเป็นเว็บสั่งเท่านั้นแหละก็เลยจับแจกเลยจ้ะ นี่ ส่งมาให้ ยี่สิบ กระปุก เว็บก็เลยไม่ช้าอยู่ใหญ่ไม่ได้เก็บไว้ใช้คนเดียวก็เลยเอามาแจกทุกๆคนนะคะ กติกาเดี๋ยวเว็บจะแจ้ง พูดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้รีบ เดี๋ยวจะต้องไปธุระกันต่อนะคะ ก็มันดียังไงช่วยให้ผิวขาวเลยเน้นๆนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวเสียที่โดนแดดมารกแกะเนี่ยคือจะช่วยพวกฟื้นฟูกูต้าเนี่ยช่วยเรื่องผิวขาวนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ใครไม่มีงบในการฉีดผิวให้มาซื้อตัวนี้นะ ให้ดูกันชัดๆนะ ให้มาซื้อแบรนด์นี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มี กำลังที่จะไปฉีดผิวเป็นคอร์สคอร์สแบบเวฟนะคะ ให้ไปซื้อแบรนด์นี้มาใช้ดูมันก็โอเคมากๆเลย ถึงมันอาจจะไม่เห็นผลไวเท่ากับฉีดนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเทียบเท่านะคะ เพราะว่า อันนี้เวฟไม่ได้ทา บี บี หรืออะไรเลยนะ พอทาได้สามกระปุกอะมันดูสว่างอะเห็นไหม มันดูสว่างใสขึ้นน่ะ อืม ยังไงลองไปหาซื้อตามกันดูนะจ๊ะ แต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวแจกให้ก่อน ยี่สิบ กระปุก จุ๊บๆ